แคนดี้มีอาการตั้งแต่ตอนที่เริ่มสวดครั้งแรกอะค่ะพอขึ้นเพลงบูชาครูก็รู้สึกว่าแบบคือเกินต้านแล้วแหละ
ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานบุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติขอพลังแห่งบุญเหล่านั้นจงพลันสำเร็จแก่ข้าพเจ้า ด้วยนามสมบัติธนสมบัติ กายวาจาจิตตังอหวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ มยังพันเตวิสงวิสงรัตนะขายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะพุทธมาอุนะโมพุทธายะ
กลับมา
สาธุกลับมากลับมาเรียกกลับมาเรียกชื่อเรียกชื่อกลับมา เรียกชื่อกลับมาเรียกชื่อกลับมา องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตันติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ
ด้วยความที่เคยก็เรียกว่ามีประสบการณ์ก็พอที่จะรู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแคนดี้มีอาการตั้งแต่ตอนที่เริ่มสวดครั้งแรกอะค่ะเริ่มฝนตกลงมาก็เริ่มมีอาการก็พยายามประคองตัวเองไว้จนกระทั่ง
เป่าตอนเป่าหอยสัง
ใช่จนกระทั่งจนกระทั่งพอขึ้นเพลงบูชาครูก็รู้สึกว่าแบบคือเกินต้านแล้วแหละมีความรู้สึกเหมือนว่า
คือเห็นแล้วว่าแคนดี้แบบเริ่มสั่นมือที่ถือดอกไม้คือชักเริ่มไม่อยู่แล้วเนาะชักเริ่มไม่อยู่แล้ว
พยายามต้านแล้ว ใช่ค่ะ ก็เลยลองก็เลยปล่อยเพราะเราค่อนข้างมั่นใจผู้อยู่กับอาจารย์ด้วยนะคะพอปล่อยไปปุ๊บก็อย่างที่เห็นเลยก็คือ
คือ การโปรยดอกไม้เนี่ยมันจะเสร็จแล้วไงในพิธีเนี่ยแต่คือยังไม่ยอมเสร็จไงเพราะเราต้องการ
ใช่ใช่
เหมือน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 เบื้องบนต้องการให้ ลำบวงสรวงในหน้าก่อนเพราะตอนนี้ฝนตกนะ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้เกิดเรื่องน้ำนะตอนนี้เกิดเรื่องภพทั้งสี่นะเกี่ยวกับเรื่องของดินน้ำลมไฟทั้งหมดเกี่ยวข้องกันหมดแล้วนะ ปุ้ง
ก็มาเลยแล้วแล้วทีนี้ก็คือถามว่าตัวเองรู้สึกไหมในขณะที่ทำน่ะรู้สึกทั้งหมดค่ะรู้ว่าทำอะไรยังไงแต่ไม่รู้ว่าแสดงอะไรออกไปแล้วไม่สามารถควบคุมได้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เรื่องนี้พูดได้เลยโดยโดยโดยตัวเองสามารถบอกได้ว่า ไม่ได้แสร้งทำไม่ได้ละครไม่ได้มโน